สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้งานเครื่องคิดเลข TI-84 Plus CE ในหัวข้อของ Conic Section หรือว่าภาคตัดกรวยกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผ่านตัวอย่างการคำนวณเลยแล้วกันนะครับผมก็ไปที่อันแรกครับ ในระบบพิกัดฉากนะครับ x และ y ให้สมการ y เท่ากับ c นะครับ สัมผัสกับพาราโบลานะครับเพียงจุดเดียว โดยที่สมการพาราโบลานั้นก็คือ y เท่ากับลบ x square บวก 5x อยากรู้ค่าของ c นะครับผม ซึ่งเส้นตรงเท่ากับ c นะครับ คือเส้นตรงที่ขนานในแนวแกน x จะสัมผัสกับสมการพาราโบลาอันนี้นะครับ ที่จุดเดียวก็ต่อเมื่อจุดนั้นเป็นจุดยอดถูกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มสมการกันเลยนะครับ จากสมการพาราโบลาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือลบ x square บวก 5x ครับ หลังจากนั้นลองดูลักษณะกราฟที่เกิดขึ้นกันนะครับ จะได้ลักษณะดังกล่าวออกมา ซึ่งถ้าหน้าจอของใครนะครับ ลักษณะของกราฟไม่มีตารางตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งนะครับที่ Format ได้โดยกดไปที่ Section แล้วก็ Format ครับ และในบรรทัดที่ 3 นะครับ ให้เลือกการตั้งกริดนะครับ เป็น grid line เราจะได้เส้นของกริดขึ้นมานะครับโอเค หลังจากนั้นกลับมาลักษณะของกราฟแบบเดิมกันนะครับ แล้วตัวกราฟนี้นะครับ เราสามารถดำเนินการหาจุดสูงสุดได้นะครับ โดยไปที่ Calculator นะครับ ก็กดไปที่ Section แล้วก็ Cal ครับ เราจะทำการ Calculate ค่า Maximum กันครับ เครื่องถามนะครับว่าขอบเขตทางด้านซ้ายมือนะครับ คือจุดไหน ฉะนั้นผมเลือกจุดที่มีโอกาสที่จะเกิดจุดสูงสุดได้นะครับ แล้วก็เลือกขอบเขตให้ครอบคลุมตรงส่วนนี้นะครับ แล้วกด Enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ขอบเขตที่เราสนใจและสุดท้ายนะครับ กด Enter เพื่อทำการสุ่มค่านะครับ และเครื่องก็จะคำนวณค่าให้ครับ ก็จะได้ค่า maximum ตรงนี้นะครับ ออกมาก็คือ x เท่ากับ 2.5 และ y มีค่าเท่ากับ 6.25 ครับ และถ้าเราอยากรู้นะครับว่า สมการเส้นตรง y เท่ากับ c นะครับ สัมผัสกับ กราฟพาราโบลานี้เพียงจุดเดียวไหมนะครับ กลับไปที่ค่า y ครับ และพลอตเป็น y 2นะครับ มีค่า y เท่ากับ c โดยที่ c เท่ากับ 6.25 ครับ และดูกราฟที่เกิดขึ้นครับ ก็จะได้เส้นตรง y เท่ากับ c หรือ 6.25 นะครับ สัมผัสกับ พาราโบลาดังกล่าวนะครับ ที่ จุดยอดนั่นเองครับ ฉะนั้นในข้อนี้ c นะครับ มีค่าเท่ากับ 6.25 ครับ ในตัวอย่างถัดไปนะครับ ตามสมการ x square บวก 20x บวก y square บวก 16y เท่ากับ ลบ 20 นะครับ อยากรู้ว่าจุดศูนย์กลางนะครับของวงกลมนี้ คือจุดใดนะครับ ในกรณีที่ใครจำสูตรได้นะครับ ก็สามารถใช้การจำสูตรได้เลย หรือในกรณีที่ถ้าเราไม่รู้นะครับ แล้วเรามีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือนะครับ เราจะ เข้ามาที่โหมดของแอป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ โจทย์เมื่อสักครู่นี้เป็นลักษณะของภาคตัดกรวยหรือ conic นะครับ ให้เราเลือกมาหัวข้อที่ 4 หลังจากนั้นกด Enter ครับ และเมื่อสักครู่นี้นะครับ โจทย์บอกว่าเป็นลักษณะของวงกลม กดอันที่ 1 และกด Enter ได้เลยครับ และฟอร์มที่เราได้มานะครับ อยู่ในรูปแบบที่ 2 นะครับ ฉะนั้นกดเลื่อนลง 1 ครั้งและกด Enter ครับ ซึ่งสมการดังกล่าวนะครับ ก็อยู่ในรูปของ ax square บวก ay square บวก bx บวก cy บวก d เท่ากับ 0 เราก็ดำเนินการใส่สัมประสิทธิ์นะครับ ให้กับค่าเหล่านี้กันนะครับ ซึ่งหน้า a มีค่าเท่ากับ 1 b อยู่หน้า x มีค่าเท่ากับ 20 c อยู่หน้า y มีค่าเท่ากับ 16 และ d นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามต้องย้ายมาจากลบ20 มาเป็นบวก 20 และ d มีค่าเท่ากับ 20 ครับ หลังจากนั้นนะครับตัวเครื่องนะครับบอกเราว่าเราสามารถกด Alpha Solve หรือกดกราฟนะครับ ในกรณีที่เรากดกราฟเราจะได้ลักษณะของกราฟออกมา แต่ในกรณีที่เราต้องการหาค่ารัศมี หรือว่าจุดศูนย์กลางนะครับ ให้เรากด solve นะครับ ซึ่ง solve อยู่เหนือปุ่ม enter กดไปที่ alpha แล้วก็ solve ครับ เราก็จะได้จุดศูนย์กลางที่จุดคู่อันดับลบ10 และลบ8นะครับ โดยที่มีรัศมี 12 หน่วยครับ ซึ่งคำตอบนะครับก็คืออยู่ในข้อ B boy นั่นเองครับ ถัดไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างถัดมา ในระบบ พิกัดฉาก x y นะครับ อยากรู้ว่ากราฟนะครับของ 2x square ลบ 6x บวก 2y square บวก 2y เท่ากับ 45 ซึ่งมีลักษณะเป็นวงกราฟวงกลมนะครับ อยากรู้รัศมีของวงกลมนี้นะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะหารัศมีได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับก็ กด escape ก่อนโดยไปที่กด y เท่ากับครับ หลังจากนั้นดำเนินการแก้ค่าตรงนี้นะครับ หน้า a หน้า x square และ y square นะครับ มีค่าเท่ากับ 2 ครับ หน้า x คือค่า b นะครับ มีค่าเท่ากับลบ6ครับ และถัดมาค่า c นะครับ มีค่าเท่ากับ 2 และสุดท้ายนะครับ d ย้ายค่ากลับมามีค่าเท่ากับลบ45ครับ หลังจากนั้นเช่นเดิมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการคำนวณรัศมีก็กดไปที่ solve นะครับ ไปที่ alpha แล้วก็ enter ครับ ก็จะได้จุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ 1.5 และลบ 1.5 ครับ โดยมีรัศมีทั้งหมด 5 หน่วยครับ ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับ ก็ตอบในข้อ an นะครับ a เท่ากับ 5 โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปในข้อถัดมากันเลยครับ ข้อถัดมานะครับ ในวงกลม ของสมการ ของ x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 25 อยากรู้ว่าจุดในข้อใดนะครับ ไม่ได้อยู่ใน ภายในของวงกลมอันนี้นะครับผม โอเค วิธีการแรกนะครับ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับ 25 นะครับ เป็นน้อยกว่าเท่ากับ 25 ได้ และถ้าตรงข้อไหนนะครับ ใส่ข้อมูลแล้วตรงหรือสอดคล้อง ก็จะเป็นจุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ภายในวงกลม แต่ข้อไหนที่ไม่สอดคล้องนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ไม่ได้อยู่ภายในวงกลมนี้ครับ หรืออีกลักษณะหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะดำเนินการวาดกราฟของวงกลมที่เกิดขึ้นและ วิเคราะห์นะครับ จากคู่อันดับที่ อยู่ในช้อยได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวิเคราะห์โดยใช้เครื่องคำนวณเชิงกราฟกันครับ ในข้อนี้กด escape ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาอยู่ในหน้าของ Conic เช่นเดิม โดยที่เราจะเลือกอันแรกเลยนะครับ ก็คืออยู่ในฟอร์มของ x ลบ h square บวกกับ y ลบ k ทั้งหมด square นะครับ เท่ากับ r square Enter ครับ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการใส่ค่า h k แล้วก็ r กัน โดยที่ h นะครับมีค่าเท่ากับ -3 ครับ ค่า k นะครับมีค่าเท่ากับ 1 ครับ และสุดท้ายนะครับ r มีค่าเท่ากับ 25 หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ถูกไหมครับ เพราะ 25 ก็คือ 5 square ดังนั้น r จะมีค่าเท่ากับ 5 ครับ หลังจากนั้นดำเนินการวาดกราฟออกมาได้เลยนะครับ โดยกดไปที่กราฟครับ เราก็จะได้วงกลมนะครับ ที่มีรัศมี 5 หน่วย โดยที่อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ ของ -3 และ 1 ถูกไหมครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดำเนินการดูค่านะครับที่เกิดขึ้นอย่างข้อ A นะครับ -7 นะครับ ก็ดูในกราฟนะครับว่า 7 ทางซ้าย 7 หน่วยนะครับ และขึ้นทางด้านบนอีก 3 หน่วย ก็ปรากฏว่าอยู่ในกราฟถูกไหมครับ ข้อ B นะครับ คือจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ ก็อยู่ในกราฟนะครับ และข้อ C คู่อันดับ 0 0 นะครับ ก็คือจุดกำเนิด ก็อยู่ในกราฟนี้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายคู่อันดับ 3 2 ก็คือ x เท่ากับ 3 นะครับ ก็เลยค่าของ x ที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ไม่อยู่ในกราฟนี้นะครับ ก็คือข้อ d dog นะครับ คู่อันดับ 3 และ 2 ครับ